คุณสรันทพร
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปผ่าตัดเปลี่ยนจอประสาทตาเพราะอะไรครับ
อืม เอ่อ พบว่าจะไปตัดแว่นนะคะ ว่า ว่าไม่ค่อยเห็นนะคะ แล้วตกลงพบว่าพอตัดแว่นเขาบอกว่าตาคุณยังไงก็ไม่รู้มี มีปัญหาแล้วล่ะ ให้ไปพบแพทย์เถอะ แล้ว
คือตอนแรกเนี่ยจะไปตัดแว่นสายตา
ดัดแว่นค่ะ ว่าตาเราไม่ค่อยเห็น
มองไม่ค่อยเห็นสั้นหรือยาวฮะตอนแรก
จ้ะ ว่าใช่ใช่ มัน มันคล้ายๆมีกระจกมา เรา เราก้าวไปถึงมันไม่ถึงอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราถึงแล้ว
ลอยลอย
ลอยๆค่ะ
คือเท้าเนี่ยแทนที่จะเหยียบแล้วเรานึกว่าถึงพื้น
อ่า จ้ะ หมาย หมายถึงว่าเราถึงแล้ว แต่ว่าเรานึกว่ายังไม่ถึง แล้วเรากระแทกซะหน่อยหนึ่ง
อ๋อเหมือน
<laughs> เออ
เหมือนสายตาเลนส์มันคนละระดับกันอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
เออเออ
จนกระแทกบ่อยๆครั้งก็เอ๊ะไม่ค่อยดีแล้วไปพบแพทย์ดีกว่า ไปตัดแว่นก่อนแล้วก็แวะพอคนนี้เขาบอกว่าให้ไปอ่าคนว่าไปตัดไปหาหมอเหอะพบแพทย์เถอะจ้ะแล้วไปพบก็บอกว่ามัน
อ่าไปตัดแว่น คนวัดสายตาเขาบอกว่า ไปหาจักษุแพทย์ดีกว่า
มันมีรูไปแล้วค่ะ ตาซ้ายน่ะมีรูแล้ว
รูคือ
ในจอประสาทนะคะมันโบ
อ๋อฮะสาเหตุคุณหมอบอกไหมครับ
ไม่ทราบ ไม่ ไม่บอกนะคะว่าเขาบอกว่าอาจจะใช้สายตามากเกินไป
คุณชลันทพรทำอะไรครับ
<laughs> ทำมาเยอะค่ะ ไม่ ไม่ ไม่แน่นอน
ไม่อาชีพอาชีพ
ก็ค้าขายค่ะ
ค้าขาย
นะ
เอ่อมีมีพฤติกรรมอะไรที่มันเสี่ยงต่อดวงตาเราไหม
ไม่มีอะค่ะ
เช่นต้องจ้องแสงแดดใช้เครื่องจักรทำ
ไม่ไม่ได้จ้องค่ะ ไม่ได้จ้องอยู่
เป็นช่างออกเหล็กวะฮะ
เปล่า <laughs> ขายของอยู่ตามห้างอย่างเงี้ยนะคะ
เออก็ขายของก็ปกตินะ
ตามร้านค่ะ
มีมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับสายตาไหม
อ๋อไม่ไม่มีค่ะ ไม่เคยล้ม ไม่เคยอะไรด้วยค่ะ แต่ว่านอนน้อย
อืม
นอนน้อยคือดูแลแม่ค่ะ แม่เป็นอัมพฤกษ์
พักผ่อนน้อย
เรานอนอ่า พักผ่อนน้อยแค่นั้นเอง สองชั่วโมงต้องตื่นพลิกแม่ พลิกแม่อย่างเงี้ยค่ะ
แต่เป็นข้างเดียว
เป็นข้างเดียวค่ะ แต่ข้างนี้ก็เป็นต้อกระจกนิดหน่อย
เอ๊ะ
ต่อไปจะต้องผ่าเหมือนกัน
อันนี้อันนี้อาจารย์ครับสันนิษฐานว่ามันจะเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ไหมฮะ ไม่เกี่ยวนะ
อืม
ไม่เกี่ยวอะค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
เข้าใจว่า เป็น อ่าการเสื่อมของจอรับภาพอะฮะจอประสาทตาเนี่ยนะคะเพราะว่าอันเนี้ยมันเกิดการเสื่อมได้
อืม
ซึ่งเสื่อมเนี่ยอาจจะเสื่อมตามอายุก็ได้ หรือเสื่อมเนื่องจากได้รับแสงแดดมากเกินไป ได้รับควันบุหรี่เยอะเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีมันมีปัจจัยหลายอย่าง
อืม แต่ไม่มีไม่มีข้อเสี่ยงอย่างที่อาจารย์บอกมีไหมฮะ
ไม่มีค่ะ ไม่ค่อยได้
ไม่มีด้วยนะ
หาบุหรี่เลย ก็ไม่ได้ใกล้ชิดอะไรพวกนี้
เออแปลกดีเหมือนกันนะฮะอ่ะว่าเป็นความเสื่อมแล้วกันนะอาจจะเกิดจากสาเหตุเพราะเวลามันเสื่อมเนี่ยเราก็ไม่รู้เสร็จแล้วคุณหมอแนะนำให้ทำอะไรฮะ
<laughs> เขาบอกว่าต้องเปลี่ยนจอประสาทน่ะ คือคือต้องตัดใหม่เลย เปลี่ยนเหมือนเอาหนังไปแปะไว้อะค่ะ
เปลี่ยนจอประสาทตาจอประสาทตา
จ้าเปลี่ยนจอจ้า จอประสาทตาค่ะ
อ่าฮะ เออผมก็อธิบายภาพไม่ชัดเจนด้วยจอมันเหมือนกับจอหนังไหมฮะอาจารย์
คือมันเป็นที่ภาษาอังกฤษเขาเรียก Retina นะคะ
อ๋อตัวรับภาพ
อ่าเป็นจอรับภาพ
อืม
ซึ่งจอรับภาพอันเนี้ยมันจะ มันจะเหมือนลอยๆอยู่บนที่เขาเรียกวุ้นน้ำตา
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็คือว่า สาเหตุของการเสื่อมเนี่ยหรือว่าถ้ามีปัจจัยอะไรเข้าไปเนี่ยเขาพบว่ามันจะมีเส้นเลือดเนี่ยงอกขึ้นมาโดยเฉพาะตรงกลางของของจอประสาทตาที่เขาเรียก
จอ
Macula นะคะ
อืม
ตรงนั้นอ่ะมันมักจะเสื่อมง่าย
อื
แล้วก็
ม
มันจะมีเส้นเลือดเนี่ยงอกออกมาเพราะฉะนั้นทำให้เรามองภาพเนี่ยเราจะ เห็นภาพตรงกลางเนี่ยเลือนลาง มันจะไม่ชัดหรือบางคนอาจจะเห็นเป็นจุดดำไปเลยคือไม่เห็นอะไรเลย
เหมือนพระอาทิตย์ทรงกลดอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์อ่า
อ่า คือบางรายก็อาจจะเห็นภาพเช่นถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหลายๆอันอย่างเงี้ยนะคะเขาจะมองเห็นรอบๆแต่ว่าตรงกลางนี่มันจะบิดเบี้ยว
อ่า อืมอืมอืม
แบบนี้นะคะ ทีนี้ ที่บอกว่าเปลี่ยนจอประสาทตาเนี่ย ในความเป็นจริงมันเปลี่ยนไม่ได้
อืม
จอประสาทตาเรามีอันเดียว
ครับ
แต่เข้าใจว่าหมอเขาใช้คำพูดเพื่อให้ฟังง่าย
อืมอืม
แต่จริงๆเวลาผ่าตัดเข้าไปเนี่ยเขาผ่าตัดเข้าไปเพื่อที่จะไป เอาเส้นเลือดตรงที่งอกออกมานั่นน่ะตัดอันนั้นน่ะออกไป หรือเขาอาจจะรักษาโดยการใช้แสงเลเซอร์ไปทำลายไอ้พยาธิสภาพอันนั้นน่ะไปปรับพยาธิสภาพอันนั้นให้ดี
อืม แล้วจะกลับมาเหมือนเดิมไหม
หรือบางทีค่ะอ่าแล้วก็มันจะต้องเปิดตาเข้าไปนะฮะ
อืม
แล้วก็เย็บปิดแต่บางรายอาจจะไอ้ตัว Retina เนี่ยมันอาจจะลอยออกมา
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะ ใช้แสงเลเซอร์เนี่ยยิงเพื่อให้มันเข้าดันติดเข้าไป
กลับเข้าไป
ค่ะอยู่กับที่เหมือนเดิม
อ๋อ
จากกรณีนี้ก็ไม่เห็นเลยเหมือนกันนะมันเหมือนเรามองพระอาทิตย์ตรงกลางๆจะไม่มี
นั่น
จะมีแสง
อ๋อมีแค่แสงรอบๆตรงกลางจะโบไปเลยดำไปเลยถูกไหมฮะ
รอบๆเฉยๆค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็
โอ้ แล้วยังไงฮะหมอบอกว่าจะต้องผ่าตัด
<laughs> ต้องผ่าตัดค่ะสักครึ่งปีที่แล้วแล้วค่ะ
แล้ว ครึ่งปีที่แล้ว
ค่ะพบมาครึ่งปีที่แล้วเอง
แล้วทำยังไงฮะทำไมอ่ะผ่าตัดก็คือก็ทั่วไป
แล้ว ก็ผ่า ก็ผ่าค่ะผ่าแล้ว
ก็ไม่น่าจะมาเจอกับบิมได้
อ๋อพอดีคุณแอนอัญชลีนะคะเขา
ครับ
แนะนำอยู่พอดีน้องชายเป็นลินสีดวง ก็เลย
อืม
เอาไปให้น้องชายทานก่อน
อ่าให้น้องชายทานฤทธิ์สีดวง
อ่าน้องชาย อ่าว่าน้องชายเขาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าน้ำมังคุดเนี่ย
เออ
เคยเมื่อเด็กๆอ่ะเป็นแผลแล้วแม่เขาเอามาทาให้อ่ะค่ะ
อ๋อ
เป็นยายาเปลือกอ่ะ
แสดงว่าเป็นเด็กกรุงเทพ
เด็กต่างจังหวัด <laughs> แล้วตกลงมันหายเราก็เลยแน่ใจฮะว่ามันน่าจะเป็นแก้อักเสบได้เราไปทานยาแก้อักเสบมากๆเดี๋ยวมันจะปวดท้องเมื่อก่อนเคยเป็นโรคกระเพาะเหมือนกันนะก็เลยทานตัวนี้ทานน้ำ
อืมอืมอืม
ทานน้ำเอา
คือสันนิษฐานจากการที่น้องชายเนี่ย
อ่า
ทานน้ำมังคุด
อ่าแล้วดีขึ้นเหมือนว่าแผลมัน
แล้ว อาการริดสีดวงดีขึ้น
แห้งอะไรอย่างนี้ฮะ
คุณคุณสรันทพรก็เลยคิดว่าถ้าตัวเองเนี่ยเกี่ยวกับตา
ฮะ
ก็น่าจะช่วยได้
จะหลังจากผ่าตัดแล้วก็เลยถึงทาน
อ๋อคือหลังจากที่ไปหาหมอแล้วแล้วก
จ้ะ หลังจากผ่าตัด็แล้ว
มาทาน
จ้ะเมื่อเดือนเดือนธันวานี่เองค่ะ
ทานเพื่ออะไรฮะ
ทาน ทานคิดว่ามันแก้อักเสบได้มันจะได้ติด แผลที่มันผ่าแล้วเราจะได้ติดเนี่ย
แสดงว่าหลังจากผ่าแล้วยังไม่ได้ทานเลย
ตอนตอนผ่าถึงได้ทานตอนก่อนนั้นก็ให้น้องทาน
ไม่ไม่หมายถึงว่าพอผ่าเสร็จแล้วเนี่ยทานเลย
ทานเลยทานเลย
เพราะความเข้าใจว่าอ๋อเพราะความเข้าใจว่าจะช่วยทำให้แผลติดเร็วขึ้น
สั่งไว้รอเลยสั่งไว้รอเลย แผลติดเร็วแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
มันแก้อักเสบเราเคยอ่านในใบปลิวแล้วอะไรอะแก้อักเสบได้สองเท่าสามเท่าตัวอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ผมถามก่อนคุณหมอแนะนำไหมว่าหลังผ่าแล้วมันจะมีอาการอะไรยังไงใช้เวลาพักฟื้นนานแค่ไหน
ให้ให้นอนฟั่มหนึ่งเดือนค่ะนอนฟั่มเฉยๆหนึ่งเดือนไม่ลุกไปไหนเลยนอกจากทานข้าวกับเข้าห้องน้ำ
เฮ้ย
คุณก็คุณก็ต้อง ให้ให้ค้างไว้อย่างนี้นะคะ
เออเออ
ถ้าเกิดว่าแผลเย็บแล้วมันไม่ติดหนึ่งเข็มคุณก็ไม่สามารถมองเห็นแล้วคุณก็หมดเลย หมอบอกหมดเลย <laughs> เราก็ใจไม่ดี
อ๋อคุณหมอบอกว่าถ้าหลังผ่าตัดไอจอประสาทตาที่ว่าที่คุณหมออธิบายอะนะฮะ
ฮะ
ต้องนอนคว่ำอย่างเดียวหนึ่งเดือน
จ้ะ
ลุกขึ้นมาทาน
ข้าวได้
ข้าวได้อย่างเดียว
ห้องน้ำได้
ทำงานไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
แล้วคางต้อง
ต้องให้ติด คือฟั่มไว้อะค่ะฟั่มไว้เขาจะมีแก๊สนะฮะใส่ไว้ในนี้ดำๆมี
มีมีอะไรครอบปิดเอาไว้
แก๊ส แก๊สหรืออะไรฮะหมอทราบว่าดำๆฮะต้องอย่างเงี้ย
คืออันนี้เป็นลักษณะที่หลังผ่าตัดเนี่ยนะคะอย่างที่บอกเอาไว้ว่า
ครับ
retina เนี่ยมันมีวุ้นอยู่ข้างหลังมันลอยๆอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่เข้าที่ใช่ไหมคะ
ครับครับ
การที่เขาให้นอนคว่ำลงไปก้มคอลงไปอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เขาก็จะใส่
อืม
อะไรที่เขาเรียกแคทอะไรสักอย่างเนี่ยเข้าไปเนี่ยอันเนี้ยมันจะดันให้ retina กลับเข้าเข้าที่
โอ้โหแต่มนุษย์เราก้มหน้าอย่างเดียวเกือบเดือนนึง
เดือนหนึ่งเลยเดือนหนึ่งค่ะนอนนอนฟั่มอย่างเดียวหาช่องไว้ให้หายใจหน่อยเดียวแค่เนี้ย
โอ้หลังจากนั้นต้องไปผ่าตัดจมูกใหม่อีกฮะ
<laughs> มันมีช่องมีช่อง
เออ อ๋ออ่ะอันนี้ทรมานอย่างหนึ่งละ
นอนโอ้โหทรมานมากๆเลยอะ
แล้วความกลัวก็คือว่าถ้าแผลไม่ติด
สวดมนต์แล้วเท่าไหร่เยอะแยะ ไม่หายก็เสร็จเลยเราไม่เห็นแน่แล้ว
จบการ บอดเลย
บอดเลยใจเสีย
คือตอนนั้นหมอบอกเลยว่าถ้าเข็มไอ้ไอ้ที่เย็บไปเนี่ยที่ทำไปเนี่ยถ้าไม่ดีขึ้น
ไม่เข็มเดียวไม่
คือโบเลย
ไม่เห็นละ
อุ้ย ห้าสิบห้าสิบเลยนะ
จิตก็ไม่ดีแล้วค่ะช่วงนั้นใจไม่ดีละว่าเราคงจะไม่เห็นซะแล้วละอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพอผ่าเสร็จออกมาปั๊บกินเลย
กินเลยค่ะ
กินอะไรฮะ
ค่ะ กินน้ำนะคะกินบิมบิมร้อยใช่ไหมฮะห้ามน้ำอย่างเดียวค่ะเชื่อตอนแรกเชื่อในน้ำวันละครึ่งถุงเอ้ยเช้าเช้าครึ่งเย็นครึ่ง
เอาน้ำเอาน้ำก่อนเลย ดื่มยังไงฮะวันละ อ๋อเช้าครึ่งซอง
จ้ะคือ
ก่อน
ตอนแรกเอาไปแค่หกถุงเนี่ยแต่ทานให้ได้เจ็ดวันหารหน่อยหนึ่ง
อืม อ๋อเฉลี่ยเฉลี่ย
เฉลี่ยใกล้ๆแต่วันแรกอ่าวันแรกอย่างหลังเช้าครึ่งเย็นครึ่งใช่ไหม
หกถุงเจ็ดวันนะอ่า อืม อืม
วันหลังๆหารให้มันได้เจ็ดวัน
อ่าไม่เป็นไรฮะเรื่องการจัดการอาจารย์พิเชษไม่ว่านะฮะ
ไปคิดว่าระบบขับถ่ายได้ไงฮะมันจะได้หารหารแล้วก็ทานแค่นั้นก่อนแล้วพอดีไปพบหมอก็นัดอีก มันได้เก้าวันเองอะฮะจากวันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่สาม หมอนัดให้ให้ไปพบอีกนะฮะว่าไปดู
อืม
ไปดูมันดีเลยค่ะไม่แดงไม่อะไรแล้ว หยุดเลยเหมือนกัน
หยุดเลยนี่หมายถึงอะไรฮะ
หยุดเลยนะบีมไม่ทันละ
อ่ะ
หายแล้วอะ
นี่กี่เดือนกี่วันนะฮะ
เจ็ดวัน
เจ็ดวัน
ทานเจ็ดวันแต่เก้าวันไปหาไปพบแพทย์ไงฮะ
ไม่แต่ทานไปเจ็ดวันแล้ววันที่เก้า
อืม อ่าวันที่เก้าตอนเช้าไปพบแพทย์ละถ้าก็เว้นวันหนึ่ง
ไปหาหมอแต่ขณะที่หมอหมอบอกว่าต้องนอนอย่างน้อยหนึ่งเดือน
จ้ะแต่
แต่เจ็ดวันของคุณเนี่ยเออเก้าวันของคุณเนี่ย
นะ
ไปหาหมอหมอบอก
บอกติดดีแล้ว
โอเคละ
ดีเลยโอเคเลย
ไม่บอด
หาไม่บอดแล้วแผลนี่สนิท แผลที่เย็บมันแผลเหมือนแห้งเลยอย่างเงี้ยแต่ซึ่งคนอื่นไปข้างหน้าเราสองคนเนี่ยในเคสวันเดียวกันผ่าตัดวันเดียวกัน
อืม อืมอืมแบบเดียวกัน
หากแอบดูกันเอาเปิดมาดูหน่อยสิแดงเละอยู่เลยอ่ะ คนอื่นน่ะแดง <laughs> ยังแดงทุกเส้นเลือดเลยอ่ะแต่ของ
อ๋อคือเวลาผ่าตัดเขาเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับไอ้ผิวหนังรอบดวงตาถูกไหมฮะ
จะ มันแดง แดงบวม อ่าในในตาขาวๆนี่ก็จะแดงจ้ะเปลือกนี่ก็จะเขียวๆแต่ในตานี่มันจะแดงนะเส้นตาเลือดเล่นฝอยอ่ะ
เหมือนโดนต่อยใช่ไหม เพราะตอนเขาผ่าเนี่ยเขาต้องควักออกมานะ
ไม่
พูดเล่นนะพูดเล่นนะผมก็ไม่ใช่หมอไม่ทราบเหมือนกัน
<laughs> ไม่เลยค่ะคือ
เออเพราะอะไรครับอาจารย์พิเชษครับ
ครับก็ช่วยต้านการอักเสบก็แค่นั้นนะครับ
อืม
ถ้าใครนั่งฟังผมบรรยายตั้งแต่ต้น ตอนที่ผมแสดงกราฟของคนที่กินน้ำมังคุดวันละหนึ่งซองเป็นเวลา สิบห้า วัน
ครับ
เราจะเห็นการเพิ่มขึ้นของ T regulator จำได้ไหมครับไอ้ที่เรียกว่า T-reg เนี่ย
อืม
ที่มันจะเป็นตัวเป็นตัวควบคุมไม่ให้มีการเพิ่มขึ้นมากเกินไปของ
อืม
ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง หรือ ที เอช สิบเจ็ด
ครับ
ซึ่งถ้าหากมันเพิ่มขึ้นไปปุ๊บมาอาการเกิดอาการภูมิแพ้ อาการแพ้ภูมิตัวเองได้
อืม
อาการอักเสบก็คือการแพ้ภูมิตัวเองอย่างหนึ่ง
อืมอืม
เมื่อมันมีการเพิ่มขึ้นของ T-reg มันก็ควบคุมควบคุมไม่ให้มีมีอาการอักเสบนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ช่วยก็คือประสิทธิภาพของน้ำมังคุดในการสร้าง T regulator นะครับ แล้วก็ทำให้อาการอักเสบนั้นหายไปอย่างรวดเร็ว จริงๆประสิทธิภาพของน้ำมังคุดที่ทำให้ร่างกายต่อต้านการอักเสบได้อย่างรวดเร็วเนี่ยมันนอกจากว่าผ่านระบบภูมิต้านทานคือเม็ดเลือดขาวแล้ว ในน้ำมังคุดเองมันก็มีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่า จี เอ็ม วัน นะฮะ
อืม
จี เอ็ม วัน ซึ่งประสิทธิภาพในการลดอาการอักเสบเนี่ยมันสูงมาก
ครับ
อย่างที่เป็นอย่างที่อ่านในใน ในโบชัวนะครับ
ค่ะสอง
อืม
เป็นสามเท่าของแอสไพรินซึ่ง
เท่าสามเท่า ใช่ค่ะ
อืม
จริงๆคนที่ทดสอบตรงนั้นน่ะนะฮะก็ไม่ใช่ใครอื่นนะคือคนคนนี้นะฮะ
<laughs> ส่งต่อ
ไม่ จี เอ็ม วัน จี เอ็ม วัน
ค่ะ
ต้านการอักเสบ
ค่ะก็เข้าใจว่า นอกจากทานน้ำมังคุดแล้วหมอให้ยาอย่างอื่นหรือเปล่า
ไม่ค่ะมีนะมียาหยอดสองตัว
ค่ะคือยาหยอดนะมันจะมี
แค่นั้นนะคะ
ยาต้านการอักเสบด้วยนะแล้วก็มียาฆ่าเชื้อด้วย
อืม อืม
ป้องกันการติดเชื้อมันก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเพราะจี
อืม
เอ็ม วัน ก็มีฤทธิ์ต้านการอักเสบนะ
แต่ได้ประสิทธิภาพมากกว่าเพราะเมื่อเทียบกับผู้ป่วยอีกสองท่านถูกไหมฮะ
อ่า
อ่าที่ไปหาพร้อมๆกัน
ใช่ค่ะคนอื่นยังตาแดงมากๆเลยค่ะในในเส้นตาแดงอ่ะ
อืม
ผมผมอยากจะขอถือโอกาสนี้พูดให้ชัด
ครับ
พูดให้ชัดว่า ถ้าสื่อออกไปแล้วอย่าให้เข้าใจว่าน้ำมังคุดของเราช่วยแก้ไขอาการไอจอประสาทตาเสื่อม
อ่าไม่เกี่ยว
นะฮะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวกันเลย
นะฮะของเราแค่แก้ไขอาการอักเสบ
อืม
หรือช่วยให้อาการอักเสบมันหายเร็วขึ้นแค่นั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครจอตาเสื่อมแล้วมากินน้ำมังคุด
ไม่ช่วย
ไม่ช่วย ไม่มีข้อมูลใดๆที่บอกว่าช่วยนะครับโปรดไปหาผู้เชี่ยวชาญเนาะ
ครับ อ่านะฮะการแพทย์ก็ต้องยังให้ต้องการแพทย์บางบางสาขาในการรักษาทุกวันนี้ปกติ
อ่าโอเคครับ
ค่ะก็ปกติแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องมีข้างนี้ค่ะ
อีกข้างหนึ่ง
อ่าอันนี้กระจกต้อกระจกก็เลยแต่ไม่กลัวแล้วล่ะค่ะ
ไม่กลัวละ
ไม่กลัวละ
เอาละ
สู้ละ
ได้ของดีไปละ
<laughs> ค่ะ
นะฮะทุกวันนี้ยังทานอยู่ไหมฮะ
ก็ทานสีเขียวนะคะ
ก็มาทานเป็นแคปซูล
เม็ดอ่าอ่าอะไรนะคะกา
กาซิเนียเออนั่นแหละฮะอาจารย์ผมถามนิดนึงเป็นข้อมูลความรู้ประเภทแคปซูลกับน้ำที่อย่างของคุณสรันทพรทานเนี่ย
กาซิเนี่ย
เอ่อถ้าทาน ของของคุณสรันทพรทานครึ่งซอง ถ้าแคปซูลต้องทานยังไงให้ให้ได้ประสิทธิภาพเท่ากันไหมฮะ
อืม
มีสูตรมีสูตรนี้ไหมฮะ
เออไม่มีนะฮะก็ประมาณประมาณน้ำก่อนนะกินควบควบร่วมด้วยช่วยกันได้
คือน้ำก็น้ำ ควบกันได้
ยิ่งเร็วใหญ่
อ๋อแต่จะอย่างหนึ่งอย่างใด
ยิ่งเร็วใหญ่แต่ถ้า เออแล้วแต่อาการฮะ
อืมอืมอืม
แล้วแต่อาการ อย่างกรณีอย่างนี้ก็คืออักเสบเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นวิธีง่ายที่สุดก็คือไปเพิ่ม
อืมฮึ
T-regulator แล้วปลอดภัยที่สุดด้วยอย่างกรณี
อืม ซึ่งก็เป็นน้ำ
กรณีกับตาเนี่ยนะครับ
ครับ
มันปลอดภัยที่สุดคือใช้น้ำ
ประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์กับน้ำกับแคปซูล ต่างกันไหมฮะ
แล้วแต่อาการครับอย่างกรณีอย่างเนี้ยเราต้องการแค่ต้านการอักเสบใช่ไหมครับผมก็คิดว่าแค่น้ำก็น่าจะพอ
อืม ครับ อ่า
นะน้ำก็น่าจะพอ
อ่ะก็ได้ความรู้กันไปครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ